พวกเราชาว Sermpanya คือแหล่งวิชาสร้างสรรค์เยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรมนำตน และฝึกฝนให้เป็นคนดี น้ำเงินแดงรวมแรงสืบสานสมัครสมานรู้รักสามัคคี สปอักษรย่อของคนดี และเรามีคุณธรรมนำชีวัน ไม่เร่งรัดไม่เคร่งเครียดให้ความรู้ให้ความรักคุณครูให้ความรักทุกคน รักชาติศาสตร์กษัตริย์ตราบชีวิตตน เราทุกคนมีนามว่า Sermpanya ชาว Sermpanya ทุกคนรู้หน้าที่ ชื่อเกียรติต้องมีรำลือระบือไกล สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya น้ำเงินแดงรวมแรงสืบสานสมัครสมานรู้รักสามัคคี สปอักษรย่อของคนดี และเรามีคุณธรรมนำชีวัน ไม่เร่งรัดไม่เคร่งเครียดให้ความรู้ให้ความรักคุณครูให้ความรักทุกคน รักชาติศาสตร์กษัตริย์ตราบชีวิตตน เราทุกคนมีนามว่า Sermpanya ชาว Sermpanya ทุกคนรู้หน้าที่ ชื่อเกียรติต้องมีรำลือระบือไกล สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทย ชาว Sermpanya สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทยชาว Sermpanya สมกับเป็นแดนดินดามขวานไทย บัญญัติเอาไว้บนพื้นดินไทย ชาว Sermpanya
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะนะ Sermpanya เนี่ย เก่งๆทั้งนั้น ก็อวยพรให้ทุกคนนะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคำเตือนอยู่คำเดียวว่า นักเรียนผู้ชายที่เป็นห่วงมากก็คืออย่าเข้าใกล้ยาเสพติด ยาเสพติดนี่ตัวร้ายที่สุด ทุกคน เคสอื่นช่วยได้แต่ติดนี่ช่วยไม่ได้เลยนะ ไปคุยกับ ตำรวจอะไรมาแล้ว ติดช่วยไม่ได้เลย นะทุกคนอย่าใกล้ ก็อวยพรให้ทุกคน ทำสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่านผู้
เอกลักษณ์ของโรงเรียน Sermpanya ก็จะฝึกให้ เด็กๆรู้จักการไหว้ ผู้ใหญ่ไหว้คุณครู ไหว้คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่และคุณครู ผู้ใหญ่ภายในโรงเรียน Sermpanya แม้กระทั่งแม่ครัวด้วยนะคะแม่ครัวก็ทำอาหารให้เราทานทุกวันอร่อยไหมคะ วันนี้แม่ครัวก็ร่วมกัน ทำอาหารมาเลี้ยง ลูกๆป หก ด้วย ในโอกาสนี้ ครูก็ ขออวยพร ให้ ลูกๆป หก โรงเรียน Sermpanya สมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจ อยากจะ เข้าเรียนในสถาบันใดก็ขอให้สอบได้คะแนนสูงสูง ให้สอบผ่านการคัดเลือก เข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาให้ได้ทุกคนและ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณ ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ
ในเวลาเกือบสองร้อยวันน่ะครูก็พูดอยู่ทุกวันแล้วพูดตั้งแต่ตอนติวตอนเช้าขึ้นตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนเพราะนั้นครูคิดว่าครูให้นักเรียนไปหมดแล้วแต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของครูนักเรียนก็น่าจะรู้ว่าคืออะไร คืออะไรรู้ไหม ก็คือสิ่งที่ครูอยากเห็นนักเรียนของครูเนี่ย เป็นคนดีให้ได้รู้ผิดรู้ถูกทำได้ไหมคะ อ่าทำได้ถ้าสัญญาครูว่าทำได้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของครูเลยเพราะว่าคนเราถ้าขาดความดีเนี่ยสิ่งสิ่งอื่นที่เราจะเดินไปข้างหน้ามันก็เดินไปลำบากนะคะ ก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอให้นักเรียนของครูทุกคน สอบเข้ามหนึ่งโรงเรียนที่หวังแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับสิ่งที่นักเรียนเรียนรู้อยู่แค่นั้นค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณคุณครูวรภามาก
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะ ท่านและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงณัฐนิชาหอมเกต เป็นนักเรียนตัวแทน นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้รู้สึกดีใจและยินดีที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวความรู้สึกในวันนี้ ตลอดเวลาที่ผ่านมาดิฉันศึกษาอยู่ที่โรงเรียน Sermpanya ดิฉันมีความรู้สึกผูกพันกับโรงเรียน โรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของดิฉัน สำหรับตอนนี้ Sermpanya ก็เป็นบ้านหลังที่สองของฉันเหมือนกัน ตั้งแต่อนุบาลจนถึงปัจจุบัน นอกจากบ้านที่ดิฉันอยู่มากที่สุดก็คือโรงเรียน ที่โรงเรียนฉันได้พบกับความเป็นจริงหลาย ๆ อย่าง บรรยายทั้งวันก็คงไม่หมด อย่างเรื่องง่าย ๆ ที่ว่า โรงเรียนมีหน้าที่เรียนรู้ มีเพื่อนๆนักเรียน มีคุณครูคอยให้ความรู้ และความจริงที่ รู้ก็คือเพื่อนเป็นกลุ่มคนที่ทำให้เรามีความสุขได้บาง เพื่อนเป็นคนที่ทำงานฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมกับเรา เพื่อนเป็นคนที่แบ่งปันประสบการณ์กับเรา พร้อมกับเรื่องราวใหม่ๆไปพร้อมกับเราเสมอ ฉันสนุกและคิดว่าโชคดีมากที่ได้เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆรุ่นที่สามสิบสามของฉัน ดีใจที่ได้มาเจอมาพบได้มาเป็นเพื่อนกัน เป็นช่วงเวลาที่มีทั้งความทุกข์ ความสุข ความวุ่นวาย แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มอบความ สุขความทรงจำหลายๆอย่างให้กัน และในขณะเดียวกันฉันก็พบว่าคุณครูไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่คอยสอนเนื้อหาให้แก่เด็ก ครูคอยสอนแนวทางที่ถูกต้องให้กับเรา ครูเปรียบเสมือนพ่อกับแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่เรา ถึงแม้เราจะพลั้งทำอะไรผิดไป แต่ก็ไม่เคยซ้ำเติม มีแต่จะคอยชี้แนวทางให้ถูกต้องให้กับเรา และยังสอนให้จำสิ่งที่ผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียน ครูทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา คอยผลักดันเราให้ประสบความสำเร็จ อยากให้เราเป็นคนดี คนเก่ง ของสังคม และยังเป็นกำลังใจให้เราประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เพราะการได้ใช้ชีวิตอยู่ใน Sermpanya ทำให้ฉันได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ใหม่ๆ ได้เห็นปัญหาของตัวเอง คอยพัฒนาความรู้อารมณ์จิตใจทีละเล็กทีละน้อย และได้เห็นเพื่อนๆของฉัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเหมือนกันค่ะ แม้ว่าที่นี่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เป็นที่ที่ฉันได้เรียนรู้ได้สนุกกับเพื่อนๆ มีคุณครูที่คอยทุ่มเทการสอนนักเรียน ปล่อยมุกใส่นักเรียน และบอกว่าให้เราค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง ที่นี่ทำให้ฉันค้นพบเป้าหมายในชีวิต ทำให้เป็นประโยชน์กับสิ่งรอบข้าง ความอบอุ่น ความทรงจำที่ดี อยู่ในที่อยู่ใน Sermpanya จะอยู่ในใจพวกเราเสมอไปค่ะ ขอบคุณผอ.เบญญาภา ขอบคุณคุณครูทุกท่าน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงเรียน Sermpanya ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณคุณครูเหลือที่ช่วยเกื้อเจือจุนหนุนใจฉัน สิ่งดีที่บัดนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลอสรรบันดาลมา เพียงคำกล่าวเอ่ยเผยให้รู้แด่คุณครูผู้ชี้ทางการศึกษา ศิษย์วันนี้ดีได้ด้วยปัญญา ก็เพราะครูผู้ชี้ทางนำข้าไป เมื่อใดที่พวกเราถึงฝั่งฝันแล้ว จะนำความสำเร็จมาให้ครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ครูค่ะ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ค่ะมี
ไปนะกีฬาทั้งพื้นบ้านและก็กีฬาสากล มีเยอะแยะเลยค่ะกีฬา
คนแรกพร้อมไหมคะคนแรก
ต้องเต้นด้วยนะ
เทนนิสเทนนิสมีไหมคะเทนนิสค่ะสักครู่สักครู่ มีคนแรกก็ทายถูกเลย คนแรกก็ทายถูกเลย ลูกตะกร้าไม่มี มีไหมแล้วพูดไป บอลตะกร้าไม่มี ยิงปืน วอลเลย์บอลไม่มี
ฟุตบอล
ฟุตบอลไม่มี
เทนนิสครับ
เทนนิสเทนนิสไปแล้ว เอาใหม่
ว่ายน้
ว่ายน้ำไม่มี ร้องเพลง ร้องเพลงกีฬาร้องเพลงไม่มี
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลไม่มี กีฬากีฬา
แบดมินตัน
แบดมินตันไม่มี
แชร์บอลครับ
แชร์บอลมีไหมคะมี อ่ะ
ถ่ายเพิ่มได้ถ่ายเพิ่ม
อ่ะนึกไว้ก่อนนึกไว้ก่อน กีฬาพื้นบ้านก็ได้
หมากเก็บ หมากเก็บ
หมากเก็บ ไม่มี
Love you, baby. You said it's quite alright. I need you, baby. I was a lonely night. I love you, baby. Just give me that I said. Oh, baby, baby, love me die. I love you, baby. But I'm not I said, I love you, baby. Let me love you. ใช้ความเมตตาปราณีคอยชี้หนทางให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักยังเร่งรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อใจ จากจิตวิญญาณของครู ใช้เพียรเพื่อการเรียนรู้ สู้ต่อเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังด้วยแรงศรัทธา ด้วยกายและใจถวายเป็นสุขอยู่ทุกนาที ภูมิใจ ใน พระครูแต่อยู่ในวันที่รู้ ข้าวศิษย์นั้นไปได้ดี ยากลำแก่ง ยังคอยศิษย์แทนที่ดี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุขแห่ง